สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับ กรณีที่คุณจตุพรพรหมพันธุ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และแกนนำนปชได้ออกมาระบุว่านะครับจะมีการทำรัฐประหารในเดือนเมษายนนี้ โดยคุณจตุพรบอกว่าได้รับข้อมูลนี้มาจากนายทหารบางคนนะครับ รวมทั้งเป็นข้อมูลที่มาจากหน่วยข่าวกรองของสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับ ทันทีที่คุณจตุพรออกมาพูดถึงเรื่องนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีเอง หรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผบทบหรือแม้แต่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นก็ออกมาตำหนิคุณจตุพรนะครับว่าทำตัวเป็นเด็กชายประบูหรือไม่ก็เป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับเพราะว่าทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจในรัฐบาลนะครับหมายถึงว่าประชาชนเองขาดขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลหรือไม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเองนั้นก็พยายามที่จะสร้างบรรยากาศในการให้เกิดความปรองดองรวมทั้งสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพกับรัฐบาลอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีก็ได้เดินทางไปเปิดงานรักประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทยที่ทำเนียบรัฐบาลตามคำเชิญของทางรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะรัฐบาลนั้นจัดงานนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะขอบคุณทุกหน่วยงานในการที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความชื่นมื่นและอบอุ่นอย่างยิ่งนะครับซึ่งการที่ป๋าเปรมยอมรับคำเชิญของทางรัฐบาลไปร่วมงานในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานั้นจะเป็นการ ลบล้างคำกล่าวหรือว่าเป็นการลบล้างข่าวลือในเรื่องของการทำรัฐประหารได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรวมทั้งเจตนาของการออกมาพูดถึงเรื่องของการทำรัฐประหารของคุณจตุพรพรหมพันธุ์นั้นมาจากเจตนาอย่างไรนะครับรายการ Hot Topic วันนี้จะพูดคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธุ์แกนนำนปชและสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับเอาข้อมูลมาจากไหนครับเรื่องของการทำรัฐประหารเมษายนนี้
คือตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พวกผมเองได้ขับเคลื่อน ตั้งแต่การต่อต้านการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน ปี สี่เก้า
ครับ
ผมเป็นคนที่บอกกับทางพรรคไทยรักไทยเวลานั้น ว่ามีการเคลื่อนกำลังในการที่จะยึดอำนาจ แต่ความที่ว่ารอบข้างพันตำรวจโททักษิณ
ครับ
แม้กระทั่งคนดูแลกองทัพเอง ก็ร่วมทรยศกับเขาด้วยแล้วเวลานั้น เพราะฉะนั้นข้อความที่ผมพยายามจะสื่อสารก็ถูกปฏิเสธแบบนี้
ครับ
ไม่มีมีใครที่ไหนเป็นไปไม่ได้ นะครับ ท้ายที่สุดก็ถูกยึดอำนาจอย่างง่ายดายที่สุด
ครับ
ทั้งที่ว่าถ้ามีการเตรียมการที่จะรับมือเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลพันตำรวจโททักษิณสามารถรับมือได้ แต่เพียงว่ารอบข้างเวลานั้น
ครับ
ที่เขาเรียกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตนนั้นมันลามเข้าไปฝังลึกชนิดที่ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาหลังจากการรัฐประหารเรามีนายทหารกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาไม่เห็นด้วยนะครับกับการเปลี่ยนแปลงนอกวิถีทางประชาธิปไตย
ครับ
ที่เรียกว่าทหารแตงโมซึ่งปรากฏว่ามีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ชัดนะครับผลการเลือกตั้งสามกรกฎาคม ทุกทุกเขตเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าลพบุรีเขตหนึ่งเขตดุสิตและจังหวัดที่มีพื้นที่ทหาร
ครับ
พรรคเพื่อไทยชนะเรียบนะ
ครับ
นะครับ ลพบุรีในทุกกระดานเลยนะครับในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งที่เป็นเขตทหาร ผมเองได้ทำงานกับนายทหารหลายส่วนนะครับที่ส่งข้อความ
ครับ
เอกสารลับสามสิบเจ็ดหน้าก่อนการชุมนุม
ครับ
ที่ระบุนะครับแผนการต่างๆข้อสุดท้ายก็ถูกใช้ในการปฏิบัติการตั้งแต่สิบเมษายนถึงสิบเก้าพฤษภาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
หลังจากหลังจากปราบปรามเสร็จ
อืม
นะครับ
ครับ
ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจ ได้เอกสารสำนวนเป็นพันหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจในในสภา
ครับ ครับถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าข่าวนี้ออกมาแล้วคุณจตุพรก็มีความเชื่อในข้อมูลนี้เนี่ยเหตุผลที่จะต้องทำรัฐประหารในในขณะนี้เนี่ยหรือว่าเมษายนนี้มันมันจะเอาเหตุผลอะไรมา
หนึ่งข้อมูลของนายทหารกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นข้อมูลที่ไม่เคยผิดเลย เพราะเขาเหตุที่เขาต้องส่งข้อมูลมายังผมนั้น เพราะผมไม่เคยนำข้อมูลเขาไปใช้เพื่อผลประโยชน์ใดๆเป็นการส่วนตัวแต่เป็นประโยชน์ในการปกป้องประชาธิปไตยทุกครั้ง
เขาน่าจะเห็นทางรัฐบาลบอกว่าถ้าเกิดจะมีแบบนี้ออกมาก็อาจจะไปแจ้งกับทางกลาโหมหรือแม้แต่จะไปทางรัฐบาลไม่ดีกว่า
ไอ้นั่นคิดแบบคนเป็นรัฐบาล ทำไมประชุมสอชเนี่ยนะครับถ้าชุมนุมเนี่ยคุณจอมจะจำได้
ครับ
ประชุมสอชเสร็จห้านาทีผมขึ้นแถลงเลย
อืม
นะครับมีมติอย่างไร
ครับ
คือเวลานี้คุณอย่าไปติดกรอบหมายถึงว่าผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ย
อืม
เหตุที่เขาไม่กล้ารายงานคุณเนี่ย
ครับ
เพราะเขาไม่เชื่อว่ารายงานไปแล้วเขาจะเดือดร้อนอะไร
อืม
แต่นี่เขาเขาส่งรายงานมายังผมเนี่ยในฐานะที่เป็นมิตรเพื่อว่าผมจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณ
ครับ
นะครับบอกกับพี่น้องประชาชน ที่คุณจอมพูดเมื่อกี้เมื่อตอนต้นกรณีของเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐนะ
ครับ
ไม่ใช่สถานทูตสหรัฐในประเทศไทยนะ
อ๋อ
เป็นเป็นคนไทยที่ทำงานให้กับข่าวกรองสหรัฐ
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็โทรอ้อมมาแล้วก็แหล่งข่าวนี้น่าเชื่อถือมาก
โทรมาจาก โทรมาจากอเมริกาเลยเหรอฮะ
โทรจากต่างประเทศครับแต่ว่าจุดไม่ใช่ประเทศอเมริกาแต่เป็นเป็นหน่วยงานของอเมริกา
อ๋อ ครับ
เขาได้มีการประชุมมีการประเมินสถานการณ์ซึ่งเมื่อเมื่อข้อมูลนี้ส่งมาที่ผมเนี่ย
ครับ
คือเวลาที่ต้องยอมรับว่าคนเสื้อแดงมีอยู่รอบโลกนะ
อ่าครับ
นะครับไม่ว่าแดงสหรัฐหรือแดง อี ยู นะครับแดงทั่วเอเชียแดงออสเตรเลียทั่วกันไปหมดเพราะฉะนั้นเครือข่ายอันเนี้ยนะครับเมื่อเขาส่งข้อมูลมาพอทาบกับข้อมูลในประเทศไทยมันตรงกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่กรณีและผมก็ผมก็รู้มาตั้งแต่ต้นว่าทางการสหรัฐต้องปฏิเสธ
แต่
เหมือนกับเคยปฏิเสธกรณีคุณสุเทพออกมาว่ามีการดักฟังโทรศัพท์ของพันตำรวจโททักษิณ
อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
จำได้ไหม
ทีนี้ทีนี้ถ้าดูจากเงื่อนไขเนี่ยอะไรคือเงื่อนไขที่ทำให้ทหารจะต้องทำรัฐประหารอีกครั้งฮะมันมันจะมี
คือ
ครับ
คือคนที่เสียอำนาจไป เขารู้เลยว่าถ้าปล่อยให้บ้านเมืองเดินหน้า นะครับปล่อยให้บ้านเมืองปรองดองเขาจะไม่มีโอกาส มาเป็นรัฐบาลเลย
ครับ
เห็นได้ชัดวันนี้พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
นะครับมางานตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี
อันนี้กำลังจะบอกอะไรฮะ
นะครับ ปรากฏว่าคนที่ออกมาโวยวาย นะครับสังคมภายนอกคิดว่าคนเสื้อแดงจะต้องออกมาโวย
ฮะ
นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่
ครับ
คนที่มาโวยใส่เสื้อดำกันทั้งพรรควันนี้คือพรรคประชาธิปัตย์ คือต่อมอิจฉาแตกเลย
อืม
คือหมายความว่าเขาไม่ได้เข้าใจเขาไม่ได้เข้าใจว่าบ้านเมืองนะครับเรากับพลเอกเปรมต่อสู้กันมา
ครับ
ก็เคยพูดในสิ่งที่ดีสิ่งที่เห็นต่าง
ครับ
แต่ว่าเราต้องการให้บ้านเมืองมันเดินหน้าแต่คนบางกลุ่มคิดว่าถ้าบ้านเมืองสงบบ้านเมืองมีการปรองดอง คือหมายความเป็นประชาธิปไตยปกติเขาจะต้องแพ้ตลอด
นั่นหมายถึงว่าความเคลื่อนไหวในการที่จะก่อให้เกิดการทำรัฐประหารมีความเป็นไปได้ข้อมูลที่คุณคุณมีมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าประชาธิปัตย์ก็น่าจะรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วหรือน่าจะเป็น
คือเวลานี้ก็เหมือนกับการแบ่งกันทำพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย หมดวาระตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีมาหลายเดือนแล้วนะครับ ชุดที่ติดตามดูแลคุ้มกันเวลานี้ก็เป็นนายทหาร สี่นาย
ครับ
ผมมีชื่อครบถ้วนนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับกองทัพ ก็ยังเป็นปกติคือรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน
ครับ
มีประชาชนเป็นหลังพิง แต่ขณะเดียวกันเราต้องการอยู่อย่างไมตรีกัน
ครับ
กองทัพทำหน้าที่ของกองทัพ
ครับ
นะครับก็อยู่กันได้ก็ด้วยความงดงาม แต่เวลานี้เขาไม่ได้กลัวรัฐบาลนี้บริหารประเทศไม่ได้เขากลัวว่าจะบริหารประเทศดีเหมือนกับสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำ
นั่นหมายถึงว่าถ้าหากว่าจะจะกองทัพหรือว่ารัฐทหารจะทำรัฐประหารเนี่ย จะได้รับแรงกดดันจากทางหรือว่าความต้องการจากฝ่ายการเมืองเข้าไปแล้วฮะเพื่อที่จะให้กองทัพออกมา
คือเวลานี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดว่า ตั้งแต่กรณีเรื่องการเก็บกักน้ำในเขื่อน
ครับ
นะครับที่นายกยิ่งลักษณ์ขึ้นมาแล้วเจอน้ำเลยเนี่ย เราดูสถิติถอยไป เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยครับปีห้าสามเก็บน้อยปีห้าสี่จึงเก็บมากปีห้าสามขนาดเก็บน้อยเนี่ยน้ำท่วมสามสิบแปดจังหวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการที่บอกว่าจะอยู่ได้ถึงเดือนธันวาคมก็คือการใช้น้ำและสังเกตได้ชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์จะส่งเสียงดังมาเลยว่ารัฐบาลนี้ต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉิน นะครับเราก็รู้ทันทีว่ามันไม่ปกตินะครับเมื่อตรวจข้อมูลเรื่องน้ำ
ครับ
ต่อมาเรื่องอะไรครับพอมาเรื่อง คณะนิติราษฎร์พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ก็มัดช่วมโยงเลยอธิบายผิดเป็นถูกผูกถูกเป็นผิดแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แต่อย่าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ปลุกระดมจนกระทั่งคนเข้าใจว่าสิ่งเสนอของคณะนิติราษฎร์เป็นการโค่นล้มสถาบัน
นั่นหมายหมายถึงว่าคุณ
ซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
คุณจตุพรกำลังจะบอกว่าถ้าจะมีการทำรัฐประหารประชาธิปัตย์จะอยู่เบื้องหลังแล้ว
คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ เป็นทำหน้าที่ในการเปิดประตูให้กับคณะรัฐประหารหลายครั้งนะ นะครับไม่ว่าสองสี่เก้าศูนย์แม้กระทั่งการร่วมกับกลุ่มพันธมิตรก็คนประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเนี่ย ไปยึด เอ็น บี ที ก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แปดคน
ครับ
ไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิยึดทำเนียบก็พรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมกับเขาทุกขั้นทุกขั้นตอน นะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์แบบนี้มันก็เห็นกันอยู่
ครับ ครับ
เขาต้องการคว่ำกระดาน
ครับ
นะครับแล้วก็แทรกระหว่างกลางกันแบบนี้เพราะ คุณจอมเพชรประดับนึกออกไหมว่าถ้าปล่อยไปครบสี่ปีเลือกตั้งเนี่ยจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ครับ
ก็เวลาเวลานั้นตัวเองคุมอำนาจรัฐครบถ้วน
ครับ
เงินตรานะครับอำนาจทุกอย่างก็ยังแพ้และถ้านายกยิ่งลักษณ์บริหารประเทศครบสี่ปีเนี่ยเขารู้ว่ายิ่งห่างชัยชนะมากยิ่งขึ้น
ครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นวิเคราะห์อย่างไรเพราะว่าการที่ท่านประธานองคมนตรี มามาร่วมงานรักประเทศไทยตามที่รัฐบาลเชิญนั่นนั่นหมายถึงว่าท่านประธานองคมนตรีต้องการจะส่งสัญญาณอะไร
ครับ
กับทางรัฐบาลหรือแม้แต่คนเสื้อแดงฮะหรือหรือมองวิเคราะห์เรื่องนี้อย่างไร
คือการมองการเมืองในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ต้องมองนานๆต้องมองอย่างตั้งหลักและตั้งสติ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทำไมคนเสื้อแดงจึงนิ่งในสถานการณ์นี้ เพราะเขาได้เขาต้องการประเมินกันด้วยสติ
ครับ
และต้องการให้ดูตอนจบว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่พูดเวลานี้ก็คือว่า สิ่งที่พลเอกเปรมนะครับมาปรากฏที่นี่ดูเสมือนว่าเป็นสัญญาณที่ดี
ครับ
ซึ่งเราก็มีความคาดหวังอย่างนั้น แต่ว่าคนที่เคยได้ประโยชน์จากพลเอกเปรมติณสูลานนท์อย่างพรรคประชาธิปัตย์อย่างนี้ว่ากันตามตรงเนี่ยวันนี้ก็ออกอาการอย่างที่ผมบอกว่าใส่ชุดดำกันไว้ทุกข์กันทั้งพรรคเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ได้สะท้อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียกร้องตลอดมาก็คือว่าเวลานี้ขอให้ผู้ใหญ่กลับมาเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิมเถิด
ครับ การที่ประชาธิปัตย์ แต่งชุดดำหรือว่าออกมาคัดค้านการจัดงานรักประเทศไทยไม่ใช่เพราะว่า ตัวองค์ประธาน หรือว่าประธานองคมนตรีจะมางานแต่ว่าเป็นเพราะว่ามีประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ยมีอยู่มากมายการไว้ทุกข์ก็เพื่อจะบอกถึงความทุกข์ที่ประชาชน
คือ
จำนวนมากที่ยังไม่รับการช่วยเหลือเยียวยามากกว่า
คือถ้าคิดคือจะอ้างว่างบประมาณสิบล้านเนี่ยนะครับที่จะจัดงานในวันนี้เนี่ย
ครับ
และงบประมาณ หกพัน ล้านที่ใช้ในการเข็นฆ่าประชาชน หกพัน ล้านกับกับสิบล้านมันมันแตกต่าง เพราะฉะนั้นวิธีการอธิบายเนี่ย
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าอธิบายแล้วจะดูดีแต่ทั้งหมดนั้นมันเป็นมติที่สะท้อนตัวตนอย่างแท้จริง เหมือนกับบอกว่า นะครับต้องเยียวยาคนน้ำท่วมเท่ากับพวกเผาบ้านเผาเมือง
ครับ
คนที่ตายใครเผาบ้านเผาเมืองทักคนมา
ครับ
ก็ตายกลางถนนตายในวัด
ครับ
ไม่มีไฟ นะครับและเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับถามหัวหน้าชุดผจญเพลิงก็รู้ว่านะครับหรือว่าพนักงานผจญเพลิงเซ็นทรัลก็รู้ว่า
ครับ
ใครเป็นคนเผาแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคือพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เล่นการเมืองอย่างไม่หยุด นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปกติเนี่ยเราจะเราจะได้ยินเรื่องวิญญาณอาฆาต
ครับ
แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์มันสะท้อนว่ามีฆาตกรไปอาฆาตคนที่ตาย
ครับอันนี้เป็น
นี่ปรากฏการณ์แบบนี้
ครับเป็นเป็นการคาดการณ์เป็นการวิเคราะห์ของคุณจตุพรเองหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์พยายามที่จะทำให้เกิดการปรองดองแต่การออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันมัน กระเทือนต่อเสถียรภาพรัฐบาลเหมือนกัน
นี่ ถ้าปล่อยให้บ้านเมืองถูกยึดอำนาจ ถามว่าเดือดร้อนใคร ไอ้คนที่นั่งที่มาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดถึงเวลาจะออกมาต่อสู้กับคณะรัฐประหารไหม
ครับหมายถึงว่า
ผมผมเอง
วิจารณ์ในรัฐบาลเนี่ยแหละฮะคนในรัฐบาลเนี่ยแหละฮะ
นะครับคือคือทุกๆส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์เวลานี้มันไม่ใช่เรื่องตื่นตูมแต่ผมอยู่กับสถานการณ์อันนี้
ครับ
นะครับทำไมเอกสารทุกชิ้นเวลาประชุมข้างในผมได้มาครบอ่ะ ประชุมสอชห้านาทีผมรู้เรื่องแล้ว
ครับ
นะครับสำนวนคดีเนี่ยครับเป็นพันหน้าผมยกมาได้หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอธิบายเพื่ออะไรว่าเรามีคนของเราที่เขาเห็นในชะตากรรมของพี่น้องคนเสื้อแดง
อืม
และเขาซื่อสัตย์ต่อข้อมูล
ครับ
เพราะฉะนั้นยืนอยู่บนพื้นฐานความประมาทนะครับและยึดถ้าถ้ายึดอำนาจแล้วใครจะว่าไง
ครับ แต่ว่าทุก แต่ทุกครั้งที่ที่ออกมาพูดในลักษณะนี้เนี่ยผบ.ทบ.เองก็จะจะไม่พอใจคุณจตุพรอยู่ทุกครั้งเพราะว่าผบ.ทบ.ก็ยืนยันว่าทหารจะไม่ทำปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วเพราะว่ามันมันผลเสียครับ
คือผมผม ผมก็บอกว่าผบ.ทบ.ก็ประกาศมาที่ นะครับวันเมื่อวันนี้ก็สอนสัมภาษณ์ว่าว่า ว่าไม่ใช่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผม
ครับ
แต่ว่าประเด็นของผมคือว่าถ้าท่านไม่ยึดอำนาจ ท่านก็ประกาศให้กับประชาชน ว่าถ้ายึดอำนาจขอให้ประชาชนลงโทษ นะครับ ก็จะได้สร้างความกระจ่างกันไป
ครับ
เวลานี้เนี่ยนะครับ ทหารก็อยู่ทำหน้าที่ของทหารประชาชนทำหน้าที่ของประชาชนประเทศมันก็เดินหน้ากันไปแล้ว
ครับ
แต่ความเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไงว่าเวลานี้กองทัพกองทัพเองนะครับก็มีการขับเคลื่อนเหมือนกัน ต้องอย่าลืมว่าพวกผมเองก็มีคนอยู่อย่างนั้น
ครับ
นะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกว่ากองทัพยังส่งคนมาคุ้มกันนายสุเทพเทือกสุบรรณสี่นายอยู่ได้ไง
ครับ การการพูดอย่างนี้ทำให้ทำให้รัฐบาลกับกองทัพยิ่งยิ่งยิ่งเปราะบางแล้วก็นำไปสู่การกระทบกระทั่งแล้วอาจจะทำให้เกิดมีปัญหาหรือเปล่า
ผมไม่ต้องการว่าดูนะดูภาพแล้วจะดูดีกัน
ในอนาคต ฮะ
นะครับเหมือนไม่มีอะไรและผลสุดท้ายเป็นยังไงพันตำรวจโททักษิณ
อืม
ผมวันนี้เนี่ยนะครับต้องผมเป็นเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ครับ ครับครับ
คือถ้าไม่ยึดอำนาจ ก็เป็นสิ่งที่ดีกับประเทศไทยผมไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะไปร่ารานคน นะครับว่าทำลายบรรยากาศของการปรองดอง
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยครับนิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วยึดอำนาจแล้วแล้วแล้วเอายังไง
ครับครับ
แล้วสุดท้ายใครจะรับผิดชอบ
อ่าเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธุ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชพูดถึงเรื่องของกระแสข่าวที่คุณจตุพรบอกว่าจะมีการทำรัฐประหารอาจจะมีการทำรัฐประหารเมษายนนี้นะครับรวมทั้งการที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์นั้นได้เดินทางไปร่วมงานนะครับรักประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทยในช่วงที่ หัวค่ำที่ผ่านมานะครับตามคำเชิญของรัฐบาลจะสามารถที่จะทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรมาฟังคุณจตุพรวิเคราะห์กันต่อนะครับวิเคราะห์อย่างไรครับการที่ป๋าเปรม ยอมรับที่จะเป็นประธานในงานรักประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทยในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเป็นคนเสื้อแดงวิเคราะห์ เรื่องนี้อย่างไร
ผมเองเนี่ยนะครับเรียกร้องมานานแล้ว
ครับ
ว่าประเทศนี้เนี่ย ผู้ใหญ่ทั้งหลายควรจะกลับมาเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิม พลเอกเปรมติณสูลานนท์ เป็นคนหยุดสงครามกลางเมืองระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ
ออกคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองสาม แต่ว่าหลังจากนั้นท่านก็มีปัญหาในหลากหลายเรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้น นะครับผมเชื่อว่าช่วงสุดท้ายในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าต้องการสิ่งที่ดีงามที่สุดคือให้ประเทศสงบ ก็ต้องเริ่มจากตัวท่านในฐานะผู้ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นการทอดไมตรีระหว่างกันนี่นะครับ ซึ่งหนทางข้างหน้าเป็นยังไงผมไม่ทราบ
ครับ
แต่ถ้าว่าก็เป็นการจุดประกายเหมือนกันว่าคือในสังคมนี้เนี่ย นะครับทุกฝ่ายมีได้และมีเสีย
ครับ
ไม่มีใครได้กันทั้งหมด
ครับ
จึงจะนำพาสู่คำว่าปรองดองปรองดองนี่คือความว่าเสมอภาค
ครับ ครับถ้าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยความปรองดองน่าจะเกิดขึ้นในในสุดท้ายไหมครับ
ผมไม่ทราบ เพราะว่าก็มีพวกที่พยายามขัดขวางการปรองดอง
ครับ
ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เหมือนอย่างที่ผมได้เรียนว่าแม้กระทั่งการไปยื่นขัดขวางการเยียวยาเนี่ย นะครับขัดขวางทุกเรื่อง
ครับ
นะครับที่จะเป็นหนทางของการปรองดอง
ครับ
เพราะเขาก็รู้เต็มอกว่าปรองดองเมื่อไหร่นะครับเขาหมดหนทางในกระดานนี้ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เขาสำแดงเนี่ยนะครับอ้างจะเรื่องงบประมาณอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวกับการใช้จ่ายของรัฐบาลชุดที่แล้ว
ถ้าถ้าอย่างนั้นการที่ป๋าเปรมมางานนี้ของรัฐบาลเพื่อไทยจะส่งผลกระทบอะไรกับความรู้สึกของประชาธิปัตย์ไหมครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไง ก็ใส่ชุดดำกันทั้งพรรค แล้วก็ปรากฏการณ์นะครับกลุ่มของคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์
ครับ
คือเขาหยิบเรื่องงบประมาณงบประมาณเป็นตัวข้ออ้าง แต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นการสร้างกระแสให้เกิดความรู้สึกอันนี้เพราะเขาไม่ต้องการให้ประเทศไทยเดินหน้า อย่างที่ผมบอกว่าการสร้างชนวนการรัฐประหารเนี่ยนะครับเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาบิดเบือน
ครับ
คุณอภิสิทธิ์พูดเองว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้ซึ่งไม่ทราบอย่างเป็นอย่างคุณอภิสิทธิ์พูดไหมว่าศาลโลกจะตัดสินคดีปราสาทพระวิหาร
ครับ
ซึ่งถ้าใครดูคำวินิจฉัยคุ้มครองชั่วคราวของศาลโลกรู้คำตอบล่วงหน้าเลยว่าเราจะแพ้ในศาลโลก
ครับ
คือปัญหาที่พรรคประชาธิปัตย์สร้างเอาไว้ในสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยพอศาลตัดสินมาตัดสินในวันที่เราเป็นรัฐบาลคือมาเสียดินแดนในวันที่เราเป็นรัฐบาล
ครับ
ก็จะบวกกับเรื่องนี้ท้ายที่สุดก็มีการปลุกระดมการคลั่งชาติขึ้นมา
ครับ
ทุกอย่างนั้นไม่เป็นผลดีกับระบอบประชาธิปไตยทั้งสิ้น
ครับ ครับ ถ้าถ้าบรรยากาศอย่างนี้ก็คือป๋าเปรมมาจับมือหรืออาจจะเรียกว่ามาสร้างบรรยากาศปรองดองกับรัฐบาลเพื่อไทย โอกาสที่จะมีรัฐประหารก็น่าจะน้อยลงไหมฮะ
ผมไม่ทราบคือบ้านเมืองนี่นะครับเราคิดทุกตอนไม่ได้
ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นภาพปรากฏเป็นสัญญาณที่ดี แต่เราอยากอธิบายผลของวันนี้วันเดียวว่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะเรียบหมดจะดีหมดไม่มีปัญหา
ครับ
คือห้าปีที่ผ่านมานั้นมันได้อธิบายว่าเราไม่สามารถไว้วางใจในทุกสถานการณ์
ครับ
บางวันดีบางวันไม่ดีเป็นอย่างนี้กันตลอดมาแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ดีแต่เราก็มีความหวังว่ามันควรจะดีตลอดไป
ครับ อืมครับ ใช่ฮะครับ กรณีของป๋าเปรม ที่ผ่านมานปชเองหรือว่าคนเสื้อแดงเองก็วิพากษ์วิจารณ์ท่านเยอะเหมือนกันนะฮะการที่ท่านมางานในหัวค่ำที่ผ่านมาจะทำให้คนเสื้อแดงมีความรู้สึกที่ดีต่อ ป๋าเปรมมากขึ้นไหมฮะนับจากนี้ไป
ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี
ครับ
ต่อพลเอกเปรม ผมเชื่อว่าคนเสื้อแดงทุกคนไม่ได้มีอคติเป็นการส่วนตัวกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผมก็เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่เรามีบทบาทมีมีหน้าที่มีความรู้สึกในฐานะที่เกิดมาเป็นคนไทย
ครับ
เรื่องในอดีตเราพูดมามากมายแล้ว ถ้าพลเอกเปรมนะครับพร้อมจะพาประเทศไทยเดินหน้า
ครับ
พาประเทศไทยสู่หนทางการปรองดองท่านก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับคนหนึ่งนะครับที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดวันนี้เนี่ยนะครับมันเพียงแค่เป็นจุด เริ่มต้นซึ่งมันอาจจะเดินหน้าไปได้
ครับครับ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืมครับ
นะครับแต่เราต้องคิดหลากหลายมิติเพราะถูกกระทำกันไม่รู้สักกี่ครั้งเนี่ยจะคิดว่าเท่านี้แล้วจะดีใจไม่ใช่
ครับ ครับ คิดว่าการที่พลเอกเปรมมางานของรัฐบาลเพื่อไทยทั้งๆที่ว่าเพื่อไทยเองที่ผ่านมาก็โจมตีท่านเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตนายกทักษิณก็ จะเรียกว่ามีมีคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายอย่างล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเวลานี้ก็เป็นเพราะว่าคนหัวหัวงอกหัวแก่อะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่ทำให้
ก็คนคนผมขาวประเทศไทยมีหลายคน
คนผมขาวอาอย่างพวกนี้
มีหลายคนคุณสุนัยจุลพงศ์พงศธรนี่ก็เหมือนกัน
ครับ <laughs> อันนี้หมายถึงว่าถ้าถ้าวิเคราะห์จากฝั่งของพลเอกเปรมพลเอกเปรม น่าจะ คิดอย่างไรหรืออภัยหรือยอมอภัยให้กับสิ่งที่คนเสื้อแดงทำกับท่านเหรอฮะหรือไง
คือไม่ใช่คนแสดงทำกระทัน
ครับ
นะครับวันนี้เราต่างฝ่าย ต่างต่อสู้กัน นะครับเพราะความคิดแตกต่างกัน ความคิดของคนเสื้อแดงคือปลายทางเป็นประชาธิปไตยอันมีพระทรงเป็นพระประมุข
ครับ
แต่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ครับ
หนทางข้างหน้านะครับต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำมีความเท่าเทียม
ครับ
ไม่มีสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเส้นทางอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงนั้น
ครับ
ก็เป็นอุปสรรคขวางหนามให้กับคนกลุ่มหนึ่ง แต่ทั้งหมดนั้นคนเสื้อแดงเราไม่ได้คิดในอคติเป็นการส่วนบุคคล แต่เราคิดจะพาประเทศเดินไปข้างหน้า
ครับ
เพราะว่าถ้าอยู่กันไปอย่างนี้ถึงอย่างไรนะครับก็ต้องเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในวันข้างหน้ากันอยู่แล้ว
ครับครับคุณจตุพรคิดว่านับจากนี้ไปความสัมพันธ์ระหว่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกับพลเอกเปรมจะดีขึ้นไหมครับนับจากวันนี้เป็นต้นไป
ผมไม่ทราบจริงๆนะครับแต่เพียงแต่ว่า
นะฮะ
พันตำรวจโททักษิณท่านก็เรียกร้องเรื่องการปรองดอง เพราะท่านก็รู้ว่าประเทศชาติไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ
คือแต่ละคนเนี่ยครับจะใช้ความสะใจของตัวเองทุกฝ่ายใช้ความสะใจของตัวเองจะปรองดองไม่ได้ปรองดองต้องทำทุกอย่างให้เสมอกัน
ครับ
ทำทุกอย่างให้ยุติธรรมนะครับไม่มีใครได้ทั้งหมดแต่ก็ไม่มีใครเสียทั้งหมด
ครับ
บ้านเมืองมันจึงจะเดินหน้ากันไปได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าฝ่ายฝ่ายทางนี้จะต้องเสียหมด
ครับ
นะครับเช่นเราปรองดองได้ยกเลิกหมู่บ้านเสื้อแดงเสียก่อน
ครับ ครับ
นะครับปรองดองได้จะต้องไม่มีการเยียวยาคนที่ตาย ซึ่งนี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามส่งเสียงมาโดยตลอด
ครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของการที่จะได้เห็นการปรองดองในอนาคตสำหรับประเทศไทยไหมฮะ
ก็
ยังยังมองไม่ยังมองไม่ออกว่าจะเกิดปรองดองได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
คือสังคมไทยเนี่ยนะฮะ คือเราจะมองสูตรสำเร็จทุกอย่างไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับเพียงแต่ว่า ปรากฏการณ์นี้ก็ให้ติดตามดูกันต่อไป
ครับครับ
นะครับก็ คือหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อแล้วเชื่อเลยนะแต่ในในตลอดห้าปีที่ผ่านมา ขอดูสักนิดก่อนขอดูก่อน
อ่าขอดูสักนิดก่อนครับ
นะครับเพราะว่าเราถูกกระทำกันจน คือเจ็บจนจำแล้ว
ครับ
นะครับมาทางนี้ดูเหมือนจะดีบางทีมันก็ไม่ใช่อีก
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งหลักตั้งสติและดูกันไปนานๆ
อืม อืมอย่างอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยพลเอกเปรมเองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต่างๆก็จะเป็นที่เคารพรักนะครับทุกคนก็รักป๋าเปรมพูดกันง่ายๆนะครับอย่างคุณจตุพรเองถึงตอนนี้ ตกหลุมรักป๋าเปรมบ้างหรือยังฮะ
ผมปกตินะ <laughs> ก็คือหมายความว่า คือผมไม่ได้มีอะไรเป็นการส่วนตัวกับพลเอกเปรม
ครับ
นะครับต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้น คือถ้าท่านมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของบ้านเมือง
ครับ
เป็นคนเริ่มต้นของการปรองดอง เป็นคนเริ่มต้นของการพาประเทศสู่ความสงบ ซึ่งจะดีกับทุกฝ่าย ท่านก็จะได้รับการสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกผมเองไม่ได้มีความรู้สึกใดๆกับท่านเป็นการส่วนตัวเลย
ครับครับหลังจากที่พูดเรื่องรัฐประหารออกมาเนี่ยท่านนายกได้โทรศัพท์มาต่อว่าท้วงติงแล้วก็สั่งว่าอย่าพูดอะไรแบบนี้อีกไหม
นะครับ อ๋อไม่ผมไม่ได้คุยโทรศัพท์กับท่านนายก
ครับ
เพียงแต่ว่า เนื่องจากว่าผมนี่อยู่ในสนาม และผมก็รู้ว่าคือถ้าปล่อยไว้เนี่ยนะครับมันถึงมือผม และก็พี่น้องประชาชนพวกผม
ครับ
จะต้องไปบาดเจ็บล้มตายกันอีกคือปลายทางของเรื่องนี้มันมาจบที่ผม
ครับ ครับสุดท้ายยืนยันไหมครับว่าจะมีหรือไม่มีรัฐประหารในเดือนเมษายนนี้
ผมภาวนาว่าอย่าได้เกิดเลย แต่กระบวนการทุกอย่างเวลานี้ก็ไม่ได้หยุด นะครับเพราะฉะนั้น เอาละเมื่อเราไม่สามารถเปลี่ยนใจ นะครับหรือจะเปลี่ยนใจ อีกฝ่ายหนึ่งได้ แต่ฝ่ายของประชาชนนั้น พวกผมเวลานี้เชิญพรรคพวกที่อยู่ในตำแหน่งการเมืองว่าสสตำแหน่งที่ที่ปรึกษาเลขาอะไรทางการเมืองทั้งหมดเลยนะ ก็มาประชุมร่วมกัน
ครับ
วันเสาร์วันอาทิตย์ให้กลับไปพื้นที่คนเสื้อแดง ไปสร้างความแข็งแรงให้เป็นเกราะกำบัง วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย เราคิดหลังจากที่ว่าเราได้สัญญาณที่ไม่ดีมาแล้ว
ครับ
เราอยู่ในสถานการณ์อันนี้ แล้วการส่งสัญญาณที่จะระดมพี่น้องประชาชนหลายแสนคนเพื่อจะเป็นการเตือนอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณยึดอำนาจคุณก็ต้องเจอกับประชาชน
การ ครับ การพูดเรื่องรัฐประหารเนี่ยเพราะเป็นการระดมมวลชนของคนเสื้อแดงวันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ ไม่มีความจำเป็นใด
นะฮะเพราะยังไงก็ก็มากันอยู่แล้วแหละ
ๆคนเสื้อแดงเขามีมากอยู่แล้ว นะครับไม่มีเหตุอะไรแต่เพียงแต่ว่าต้องการส่งสัญญาณว่า ถ้าประชาชนมามากเราต้องการหยุดยั้งการรัฐประหาร
ครับ
เพราะรัฐประหารจะนำพาความประเทศหายนะ
ครับ
ประชาชนบาดเจ็บล้มตาย
อืมครับ
คือปลายทางไปหยุดความตาย
อืมถ้าเมษายนที่จะถึงไม่มีรัฐประหารคุณ
โชคดีของประเทศไทย
จะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรใช่ไหมฮะเพราะเกิดความ
ก็ คือหน้าที่ของผมที่ออกมาพูดเนี่ยพูดเพื่อไม่ต้องการในปฏิวัติ
แต่แต่ความเสียหายเกิดขึ้นความไม่มั่นใจเกิดขึ้นกระทบกระทั่งเกิดขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลก็เกิดขึ้นแล้ว
คือคือรัฐบาลกองทัพคุณก็ทำหน้าที่ไป
ครับ
แต่ว่ายึดอำนาจเนี่ยนะ ก็เดือดร้อนพวกผม และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับพวกผมคือฝ่ายถูกฆ่านะ
ครับ
นะครับเก้าสิบเอ็ดศพบาดเจ็บ สองพัน ถูกคุมขังโดยไม่ชอบ
ครับ
ความไม่มั่นคงคืออะไร พวกผมก็ต้องตายต่อไปใช่ไหม พวกผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลยใช่ไหมเมื่อผมได้ยินสัญญา
อ่าครับ
ผมเห็นพรรคไทยรักไทยเจอ ผมเห็นพลังประชาชนเจอ ผมเห็นประชาชนถูกฆ่า
ครับ
วันนี้เมื่อผมรู้ผมจะละเลย เพียงแค่รักษาหน้ารักษาตา
อ่าครับ
ถามว่าต้องการชื่อเสียงเพิ่มมากกว่านี้แล้วได้อะไร
ครับ
นะครับ มันไม่ใช่ แต่วันนี้ไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทยอีก
อ่าก็พยายามที่จะจะใช้คำว่าไงดีภาวนาแหละฮะหรือจะทำไงที่จะหยุดยั้งก็ต้องช่วยกัน
ก็การส่งสัญญาณเพื่อเพื่อเตือนนะ
อืม
เพื่อบอกว่ารู้กันนะ
การส่งสัญญาณนี่คือการเตือนไม่ให้เกิด
การ การเตือนไม่ให้เกิด
ครับ
นะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกไงว่า ก็นายทหารติดตามสุเทพกองทัพยังส่งมาสี่นายเลยลองปฏิเสธผมดิ
ครับ ครับ
ผมจะเอาชื่อมาเลย คือข้อมูลแบบนี้มันอยู่ในมือกันหมดเพราะฉะนั้นผมไม่เคยพูดอะไรที่มันเหลวไหล
อ่าครับ ครับผม
นะครับและสุดท้ายผมแสดงเอกสารทุกครั้ง
อืมครับก็ลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับคุณจตุพรพรหมพันธุ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ